สวัสดีครับสวัสดี FC อีกา Channel ทุกท่านครับวันนี้ผมอ้นอีกามารายงานตัวนะครับพรีเมียร์ลีกอังกฤษซีซั่นใหม่กลับมาแล้วนะครับโอ้โหตื่นเต้นมาก เช่นเดียวกันกับอีกาก็กลับมาประจำการเหมือนเช่นเคยนะครับหายหน้าหายตาไป 14 วันนะฮะ2 week เต็มๆไปทำธุระไปทำเรื่องของทางบ้านนะครับผมก็กลับมามีสมาธิในการทำงานมากขึ้นนะครับขออภัยด้วยจริงๆฮะ ที่หายไปนานมากนะครับไม่มีเวลาในการทำอะไรเลยครับเพราะว่าเวลาทั้งหมดส่วนใหญ่นะครับผมจะโฟกัสไปที่ครอบครัวเป็นหลัก พอหลังจากที่สถานการณ์ดูดีขึ้นแล้ว ก็กลับมา พบปะ FC ทุกคนดีกว่านะครับ คลิปนี้นำเสนอ Big Six นะครับสำหรับซีซั่นใหม่ 2024-2025 อะไรอาจจะเกิดขึ้น กับ Big Six แล้วก็ 6 ทีมตัวเต็ง นั่นคือเต็ง1 City 2 ปืนใหญ่ 3 หงแดง 4 เชลซี 5 แมนยูและ 6 สเปอร์ อะไรจะเกิดขึ้นได้บ้างอะไรที่ควรจะต้องจับตามอง คลิปนี้จะเป็นตัวคำตอบนะครับฟังกันจบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ส่งคอมเมนต์ใครไม่เคยกด sub กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนกด See First เป็นก่อนนะครับชื่นชอบในแนวทางนี้แนวทางการวิเคราะห์วิจารณ์ตรงไปตรงมาแบบนี้ช่วยกัน support ช่องทางของ Eka Channel นะครับเพราะว่าที่นี่ Eka Channel เป็นช่องทางของแฟนบอลทุกสโมสรครับ ซีซั่นใหม่ย่อมมาพร้อมกับความหวังใหม่นะครับ เราไปดูกันดีกว่าครับอะไรที่คุณจะต้องจับตามอง กับทั้ง6ตัวเต็งครับไปเริ่มกันที่ เต็ง1นั่นคือเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับสิ่งที่เราต้องจับตามองแล้วมันอาจจะเกิดขึ้นครับคือสมาธิอาจจะเสีย สมาธิอาจจะไม่ได้อยู่กับร่องกับรอยเพราะว่าคุณคงได้ทราบดีว่าตอนนี้แมนซิตี้ ใน115 คดี กำลังจะได้รับคำตอบภายในสิ้นปีนี้ นะครับมีสื่ออังกฤษบางเจ้าบอกว่าซิตี้อาจจะ โดนลงโทษหนักเหมือนกัน ร้านผู้ถูกกฎหมายที่อังกฤษ บางเจ้าโอ้โหบอกเลยว่าซิตี้คือเต็งหนึ่งในการที่จะตกชั้น จะโดนลงโทษแบบนั้นนะครับเดี๋ยวเราต้องมาดูว่าจะเป็นเช่นนั้นหรือไม่สำหรับ115 คดี แต่ที่แน่ๆสมาธิของนักเตะ นั่นคือสิ่งที่เราต้องจับตามอง อาจจะ ทำให้เสียสมาธิก็ได้กับข่าวที่เกิดขึ้น นะฮะรวมถึง การที่ เป๊ป กูเดล่าแล้วก็แมนเชสเตอร์ซิตี้เลือกในการปล่อยฮูเลียน อัลวาเรสครับ นี่คือจุดหนึ่งที่สื่ออังกฤษกูรูนักวิเคราะห์จับตามองเลยครับ เพราะว่าอะไรครับฮูเลียน อัลวาเรสถามว่าเก่งไหมเก่งฮะ แต่ซิตี้เลือกปล่อยเพราะ มันไม่มีพื้นที่ว่างให้กับเขา นะครับตัวจริงก็เป็นของเออร์ลิง บรอท ฮาแลนด์ ฮูเลียน อัลวาเรสไม่สมควรที่ต้องนั่งบนม้านั่งสำรองครับ และอีกอย่างหนึ่งคือฝั่งนู้นฮะทีมตราหมีแอตเลติโกมาดริดโอ้โห ยื่นข้อเสนอมาแบบนั้นแมนซิตี้เก็บเอาไว้ก็คงจะโง่เกินไปนะครับปล่อยดีกว่าเพราะมาทำกำไรได้หลายเท่าเหลือเกินครับ แต่การปล่อยฮูเลียน อัลวาเรสจะเกิดผลหรือเปล่าจะส่งผลในแง่ลบหรือไม่อันนี้คือสิ่งที่ ทุกคนจับตามองแล้วครับเพราะว่าอะไร ฮูเลียน อัลวาเรสคืออะไหล่ชั้นเยี่ยมครับ เพราะว่าเขาคือตัวแทนของเออร์ลิง บรอท ฮาแลนด์ที่มีประสิทธิภาพสูงสุดเลยครับในเวลาที่เออร์ลิง บรอท ฮาแลนด์ไม่ได้อยู่ในสนามครับฮูเลียน อัลวาเรสสามารถทดแทนกันแบบไม่มีปัญหาใดๆแล้วทำให้ เกมของซิตี้ลื่นไหลด้วยซ้ำ แล้วตอนที่ไม่มีฮูเลียน อัลวาเรสในการผ่อนแรงเออร์ลิง บรอท ฮาแลนด์ มันจะเป็นยังไงล่ะ เพราะว่าไอการที่จะต้องใช้กองหน้าชาวนอร์เวย์อย่างฮาแลนด์ลงเล่นอย่างสม่ำเสมอเนี่ยไม่ได้ส่งผลดีแน่ๆจุดนี้ก็เป็นจุดที่ต้องจับตามองนะครับสำหรับซีซั่นใหม่นี้แล้วเจ้าหนูออสการ์บ๊อบดันมาเจ็บอีกด้วยครับตรงเนี้ยฮะเป๊ปจะแก้ไขอย่างไรซึ่งผมก็เชื่อว่าเป๊ปเองก็มีคำตอบอยู่ในหัวอยู่แล้วว่าจะต้องทำอย่างไรในการที่จะ มา support ในตำแหน่งของเออร์ลิง บรอท ฮาแลนด์ ใช้ใครเล่นตรงนั้นได้ เดี๋ยวเป๊ปเขาจะจัดการเองแต่เราต้องมองต่อ ว่าการจัดการภายในของเขาเนี่ย มันจะทำให้แมนซิตี้พุ่งขึ้นหรือแย่ลงนะครับทีนี้ไปดูเต็ง2อาร์เซนอลครับมาตรฐานของปืนใหญ่ปีนี้ โปรดจับตาเช่นกัน เพราะอย่าลืมนะครับ2ซีซั่นที่ผ่านมาอาร์เซนอลจบ ที่2 ปีซ้อนเลยนะครับ พระรอง2ปีซ้อนปีนี้ฮะ มิเคลอาร์เตต้ากับทีมงานต้องการที่จะปลดล็อกความต้องการของตัวเอง นั่นก็คือการเป็น Champion of England แต่จะต้องผ่านซิตี้ก่อนไงแล้วก็ต้องผ่านด่านอีกหลายด่านเลยครับ แต่เท่าที่ได้เห็นครับ มันจะเห็นได้ว่าซีซั่นที่แล้วเนี่ยเป็นซีซั่นที่อาร์เซนอล เริ่มฉายอะไรครับฉายความโหดฉายความเขี้ยว เริ่มมีจังหวะติดชึ่งมีจังหวะ ผ่อนเกมมีจังหวะดึงเกมมีจังหวะปิดเกม ไม่ค่อยเสียแต้มอะไรโง่ๆง่ายๆเหมือนที่ครั้งที่ผ่านมา มันก็เลยทำให้อาร์เซนอลมีมาตรฐานที่สูงขึ้น แล้วในปีนี้นะครับเป็นปีที่อาร์เซนอลเนี่ย ใส่อีกหนึ่งจิ๊กซอว์สำคัญในเกมรับครับนั่นคือริคาโด คาลาฟิออรีกองหลังมากด้วยพรสวรรค์ของทีมชาติอิตาลีนะครับเข้ามาเสริมนะตรงจุดแนวรับเลยรับคาลาฟิออรีนะเป็นกองหลังสมัยใหม่เป็นกองหลังที่สามารถเติมเต็ม ในการสร้างแผนงานของอาร์เตต้าได้อย่างแบบสมดุลแล้วก็ลงตัวเล่นตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กก็ได้แบ็กซ้ายก็ได้ขยับดันขึ้นหน้าก็ได้ปล่อยบอลจากแนวลึกก็ได้มาเลยทำให้ภาพในแนวรับของอาร์เซนอลดูดีมากๆเลยนะครับทั้งเบนไวท์กราเบียลมากันเยสวิลเลียมซาลีบา นะครับยังมีคาลาฟิออรี คุณดูสิครับ แนวรับปืนมาดูแข็งโป๊กมากเลยกองหน้าฝั่งตรงข้ามในเวลาที่เจอแนวรับของปืนใหญ่ มีหนาวสั่นกันเลยทีเดียวฮะ แดนกลางก็ดูดีนำโดยเดแคนไรส์นำโดยมาตินโอเดกาด จอร์จินโยก็ยังอยู่ นะครับเหลือแต่ตรงที่ กองหน้านั่นแหละครับ กองหน้า ต้องใช้โอกาสอย่าเปลืองนะครับ กองหน้าของอาร์เซนอลเนี่ยจะต้องคมกริบ มีความเด็ดขาด อย่ายิงทิ้งยิงขว้างครับโดยเฉพาะอย่างยิ่ง2เกมที่เจอกับซิตี้อีก2เกมเจอกับลิเวอร์พูลทีมที่ลุ้นแชมป์ด้วยกันเนี่ย ในเวลาที่คุณมีโอกาสคุณต้องฆ่าครับ คุณต้องเอาให้ได้ ซึ่งตรงนี้แหละครับเป็นสิ่งที่ กูรูสื่อมอง ว่าถ้าปืนใหญ่จะเป็นแชมป์นอกเหนือจากเกมรับที่ต้อง ไม่เสียประตูง่ายๆแล้วแล้วก็เชื่อว่าจะเป็นแบบนั้นเกมรุกนี่แหละครับ คุณจะต้อง ยิงประตู ในจังหวะที่คุณจะต้องได้ประตูครับ นะฮะทีนี้ไปดูเต็ง3ครับ หงแดงลิเวอร์พูล เต็ง3ของสื่อเมืองผู้ดีครับก็แน่นอนฮะ ปีนี้เป็นยุคใหม่ของลิเวอร์พูลเลยนะครับเปลี่ยนกุนซือจากเจอร์เกนคล็อป มาสู่กุนซือ AS กุนซืออาร์เนอร์ สิ่งที่อาร์เนอร์ ได้รับจากเจอร์เกนคล็อปคือมรดกตกทอด นะครับทั้งผู้รักษาประตูแนวรับกองกลางและกองหน้า ตัวหลักๆหลายๆคนยังอยู่กันครบพร้อมหน้าพร้อมตานะครับข้างหน้าโมซาลาดาวินนูนเยส เดโกโชตาลุยดีอัสนะครับกองกลางมีโซโบมีอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์มีไรอันกราเฟนแบ็กมีเอนโด ตัวเสริมที่ดีอย่างเคอร์ติสโจนก็อยู่นะครับยังมีฮาวิเอเลียตนะครับกองหลังก็มีโกนาเต้มีฟานไดมีโจโกเมสรับจบ มีเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนมีแอนดรูโรเบอร์สันหน้าประตูก็เป็นพี่หมีและลูกหมีคือ ยังมีอยู่ในมือพร้อมครับแต่สิ่งหนึ่งที่ยังไม่มีคือการ อ้าแขนต้อนรับผู้เล่นหน้าใหม่ มันยังไม่เกิดขึ้นครับ เหมือนจะเกิดแต่ไม่มา นักเตะอย่างซูบีเมนดี้บอกว่าผมอยากอยู่เรอัลโซเซียดาดต่อเหมือนเดิมนะครับขอโทษด้วยกันแล้วกันสำหรับเดอะค็อป ฝั่งกุนซืออาร์เนอร์กับทีมงานทำไงได้ จะต้องมองปัจจุบัน มองขุมกำลังที่มีอยู่ในมือถามว่าเพียงพอไหมไอ้เรื่องของ ปริมาณเนี่ยมันพออยู่แล้วครับ ปริมาณมันพอแน่ๆครับแต่คุณภาพเชิงลึกเนี่ยอันนี้ก็เป็นคำถาม สมมุติว่าเฟอร์กีฟานไดเจ็บล่ะอเล็กซิสเมลิสเตอร์เจ็บล่ะโมซาร่าไม่อยู่ล่ะไอ้แกนหลักแต่ละแกนหายไปคน2คนล่ะ กุนซืออาร์เนอร์จะเป็นยังไงและอย่างหนึ่งนะครับ ก็คือสภาพแวดล้อมที่ใหม่หมดเลยของกุนซืออาร์เนอร์ครับอย่าลืมว่าฟุตบอลพรีเมียร์ลีกของฮอลแลนด์กับพรีเมียร์ลีกของอังกฤษ แตกต่างกันราวฟ้ากับเหวครับคู่ต่อสู้นี่คือแบบ คนละชั้นคนละเรื่องเลยนะครับ คุณเคยเจอกับอาแจ็คคุณเคยเจอกับพวก หลายๆทีม ในลีกฮอลแลนด์คุ้นเคยกันเป็นอย่างดีแต่พอมาอยู่ในพรีเมียร์ลีกเนี่ยมันไม่ใช่แค่บิ๊กซิกเท่านั้นนะครับ กุนซืออาร์เนอร์ต้องเจอความ แปลกใหม่สไตล์ที่ไม่เหมือนกัน จาก คู่แข่งหลายๆทีม อย่างวูฟวิลล่าสเปอร์ เวสต์แฮมเอเวอร์ตันก็เป็นคู่แข่งที่พร้อมที่จะดึงแต้มจากคุณได้ทุกเมื่อทุกเวลา ดังนั้นสิ่งหนึ่งที่คุณต้องมีมาตรฐานที่ดีมีความสม่ำเสมอมีความคงเส้นคงวาและ เอาชนะบรรดาพวกบิ๊กซิกให้ได้ดังนั้นนี่คือช่วงเวลาหรือว่าขวบปีที่ มีความกดดันมากๆสำหรับ กุนซืออาร์เนอร์นะครับ ต้องจับตาตรงนี้เลยครับ ว่ากุนซืออาร์เนอร์จะแบกรับความกดดันได้ดีมากน้อยเพียงใด ทีนี้ไปดูเต็ง4ครับสิงห์บลูเชลซีโอ้โห นี่เป็นซีซั่นที่แฟนบอลเชลซีเองก็คาดหวังสูงเหมือนกันนะครับ คือต้องมีการปรับอารมณ์เหมือนกันนะครับในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาเพราะว่าเสี่ย ทอดโบลี่เนี่ยแยกทางกับมาริโซโปเชติโน่ทั้งที่โปเชติโน่เนี่ยทำทีมได้ดีในช่วงครึ่งฤดูกาลหลังครับเห็นแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์มีอนาคตที่สดใสครับแต่เสี่ยต๊อดบอกว่า ยังไม่ตรงสเปคขอเปลี่ยนกันละกันสุดท้ายก็เปลี่ยนจากโปเชติโน่มาเป็นเอนโซมาเรสกานะครับอิตาเลียนสไตล์ นะครับมาเรสกาสร้างชื่อกับทางเลสเตอร์ซิตี้นะครับก็เข้ามาคุมทีมนี้ ทีเนี้ยสิ่งหนึ่งที่หลายๆคนเป็นห่วงครับทั้งสื่อทั้งกูรู commentator บอกว่า เชลซี ดูจะสเปะสปะในการซื้อ มากเกินไปครับ คือมันไม่ตรงเป้าตรงจุดซะเลยทีเดียวโอเคการได้นักเตะใหม่มันคือเรื่องที่น่ายินดีครับแต่การได้นักเตะใหม่ที่มันรู้สึกว่าเกาถูกที่คันเนี่ยมันเป็นเรื่องที่น่ายินดีมากกว่าครับ โอเคมันมีบางจุดที่แบบเฮ้ยตัวนี้ดีนะตัวนี้โอเคนะแต่อย่าลืมว่าสิ่งที่คุณต้องการคือจุดไหนครับ กองหน้าตัวเป้าหรือเปล่าฮะ กองหลังยังพอไปได้ครับกองกลางก็ดีครับ แค่มีไกเซโดกับเอนโซเนี่ยก็ถือว่าไปได้ไกลแล้วครับ ข้างหน้าคุณมีเอ็นคุนคู คุณมีตัวที่ชิดหลายคนก็ถือว่าโอเคแล้วครับ โคพาเมอร์นี่คือจบเลยฮะ แต่คุณมีกองหน้าตัวเป้าที่ไว้วางใจหรือเปล่าล่ะ นี่คือสิ่งที่เสี่ยต๊อดยังไม่ได้เสริมตรงจุดเลยครับ แล้วแฟนเชลซีก็รออยู่ว่าจะได้เสริมไหมไอกองหน้าตัวเป้าโป้งปิดบัญชีเนี่ยอันนี้คมๆหน่อยเนี่ยจะได้เสริมหรือเปล่า นี่คือเรื่องที่ผมยังมองว่ามันยังเป็นปัญหานะ สำหรับเชลซีที่มันยังดูขาดอะไรไปบางอย่าง ขาดมือเพชฌฆาตขาดลูกเด็ดขาดหรือเปล่า และอย่าลืมนะครับว่า เอนโซ มาเรสกามีเวลาก็ไม่ได้เยอะนะครับถ้าหากว่าคุณอยากจะอยู่กับทีมทีมนี้ต่อไปอีกยาวนานแสนนานเนี่ยสิ่งหนึ่งที่คุณต้องทำให้ได้ครับ1คือสไตล์ ความชัดเจนและผลลัพธ์ต้องได้นะครับ ทีมระดับเชลซีไม่สามารถเดินโซซัสโซเซได้นานขนาดนั้นหรอกฮะ ต้องเป็นเชลซีที่กลับมายืนอยู่บน ยอดดอยครับ ก็คือทีมที่จะต้องลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกด้วยนะฮะ อย่าเอาแต่อนาคตนะครับเอาปัจจุบัน ให้ได้ด้วยนะฮะ ก็ต้องรอดูกันครับว่าเอนโซ มาเรสกาจะทำเชลซีให้ดูน่าเกรงขามหรือไม่ในขณะที่พวกเขายังไม่ได้กองหน้าตัวเป้าชั้นดีเลย ทีนี้ไปดูเต็ง5ครับ ปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ก็ต้องยอมรับนะฮะว่าปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยมีการเสริมทัพในหน้าร้อนนี้ทำได้ดีนะครับ เสริมผู้เล่นได้แบบเห็นน้ำเห็นเนื้อเนื้อเนื้อเน้นเน้น น่าจะถูกใจแฟนผีทุกหัวระแหงเลย เลนี่โยโร่ครับเด็กดาวรุ่งเข้ามาตำแหน่งเซนเตอร์ฮาฟ มัตไทส์เดลิกก็เข้ามาเช่นกันโจชัวเซิร์กเซ่ครับก็เข้ามากดดันลาสมุตฮอยลุนและนุเซมัสราวีครับก็เข้ามาเป็นแบ็คขวาคนใหม่แทนที่อารอนวาบิสซากาที่ย้ายไปอยู่กับทางเวสต์แฮม ก็ถือว่าซื้อตัว ค่อนข้างโอเค ตรงจุดแต่ถามว่าพอไหมมันก็ยังไม่พอครับ เพราะว่าแมนยูต้องการอะไรอีกล่ะต้องการกองกลางตัวรับเจ๋งๆสักคนหนึ่ง กองหน้าตัวเป้าจริงๆแบบ กองหน้าที่เหมือนรูสฟานิสโซรอยอ่ะ หาเจอไหมล่ะสักคนหนึ่งแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นครับซีซั่นนี้เป็นซีซั่นที่ จะพิสูจน์ฝีมือของเทนฮากละ ในฤดูกาลปกตินะเทนฮากต้องทำให้ได้ดีกว่าเดิมครับ อะไรที่เคยเละเทะอะไรที่เคยแบบเฮ้ยทำแต้มหล่นเรี่ยราดเนี่ยมันจะต้องไม่เกิดขึ้นครับไอเกมที่ต้องชนะต้องชนะเกมที่ไม่ควรแพ้ก็ต้องไม่แพ้ครับ และปีนี้เป็นปีที่แฟนผีหวังนะครับ top4 คุณต้องได้ สไตล์คุณต้องมีและคุณต้องมีแชมป์ติดไม้ติดมือครับ มันต้องเห็นอนาคต ไม่ใช่มาลุ้นจนกระทั่งวินาทีสุดท้ายครับที่คุณได้ ฟุตบอลถ้วยแล้วคุณก็รอดตายไม่ใช่แบบนั้น นี่คืองานพิสูจน์ของเทนฮากแล้วนะครับ ว่าคุณจะ เป็นคนที่ใช่สำหรับแมนยูไหม เพราะว่า3ซีซั่นมันเพียงพอต่อการพิสูจน์ผลงานของคุณแล้วล่ะ นะครับทีนี้ปิดท้ายกันที่เต็ง6ครับ ไก่เดือยทองท็อตแนมฮอสเปอร์มีแฟนสเปอร์อยู่ในนี้ไหมฮะรายงานตัวด้วยสเปอร์ถือว่าเสริมตรงจุดนะครับเพราะว่าซีซั่นที่แล้วเนี่ยปัญหาใหญ่ของพวกคุณคือกองหน้าตัวเป้าที่คอยจะยิงประตูบนเส้น18หลาเนี่ย มันหาไม่เจอเป็นจุดอ่อนเลยนับตั้งแต่ที่แฮร์รี่เคนย้ายไปอยู่กับทางบาเยิร์นมิวนิก สเปอร์ปีที่แล้วดูดีนะครับในการสร้างสรรค์เกม ซ้ายขวาตรงกลางทำได้ดีครับ แต่มันไร้ประโยชน์ครับ ถ้าหากว่าไม่มีตัวจบตรงนั้น แต่การมาของโดมินิกโซเลนเก้นะครับที่ซื้อตัวมา จากบอร์นมัธถือว่าตอบโจทย์สเปอร์นะครับแม้ว่าเขาจะไม่ใช่กองหน้าเป็นประเภทพวก tap in หรือเข้าชาร์จแบบประตูจ๋าๆเนี่ยแต่ว่าสัญชาตญาณในการทำประตูในกรอบเส้น 18 หลาของโดมินิกโซเลนเก้ถือว่าดีครับ การจบสกอร์คมใช้โอกาสไม่เปลือง เป็นพวกกองหน้าตัวเกเรตัว bad boy ด้วยนะครับ ตุกติกใช่เล่นเลย มีความมั่นใจในตัวเองร่างกายดีสัญชาตญาณในการทำประตูสูงครับ 19 ประตูในซีซั่นที่แล้ว ถือว่าเป็นเครื่องตอกย้ำเหมือนกันในเรื่องของคุณภาพ ดังนั้นจับตาครับสเปอร์จะดูดีกว่าเดิมในแง่ของการทำประตู และนี่คือ สิ่งที่อาจจะเกิดขึ้น สิ่งที่ต้องจับตามองสำหรับ Big Six เห็นด้วยไหมครับ ถ้าเห็นด้วยก็กดไลค์กดแชร์เข้ามา อย่าลืมติดตามต่อเนื่องนะครับสำหรับอีกา Channel ช่วยกัน support ด้วยนะครับ แล้วเจอกันคลิปต่อไปครับ